สวัสดีครับ อยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ รุ่น สูงสุดของตระกูล L แล้วครับ เป็น เอส พี Special ครับ นี่ครับ ถ่ายได้คล่องมากครับ จะเสร็จแล้วครับหน้านี้ แป๊บเดียวครับ จะเสร็จหนึ่งแปลงแล้ว นี่ถ้าท่อเดิมๆทุกคันนะครับ เขาจะบี้ปลายท่อนะครับ เป็นทุกคันเลย ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ L สี่สิบ ก็เป็นครับ จะบี้ที่ ปลายปลายท่อครับ ถ้าท่อเดิมนะครับ ถ้าบี้ให้มันเหมือนวงรีนะครับ แบนๆ น่าจะเพิ่มแรงอัดนะครับ นี่อาจจะเป็นสูตรด้วยแหละ สูตรของโรงงาน ไถคล่องมากเลยครับ ครับ เดี๋ยวเขาจะถอยมาเอารอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับ เขาจะตัดให้มันเท่ากันครับ เห็นไหมครับ แต่ก่อนมันโค้ง โค้งไปฝั่งโน้นครับเนี่ยเขา จะตัดให้มัน ตรงเท่ากันแบบนี้ครับ อาจจะไม่ตรงมากครับ แต่ก็ให้มันแบบรอยขี้ไถมันเสมอนะครับ เนี่ย เห็นไหมฝั่งโน้นมันเล็กครับเนี่ยฝั่งนี้มันใหญ่ครับ คนไถต้องอ่านงานเก่งเลยครับ เราให้ดูแบบ ตรงกลางแปลงเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะเริ่มเล็กครับนะ ถ้าฝั่งตรงเราเนี่ยจะใหญ่ครับ เขาจะตัดให้ เฉลี่ยให้เสมอกันครับ เวลาจบงานเนี่ยมันจะรอยไถตรงกลางจะตรงครับ ไม่เบี้ยวเกินไปครับ แต่อาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยก็ได้ครับ อาจจะแหว่งๆนิดนึงครับ แล้วก็ไถรอบสองอาจจะ ไถประกบกลางครับ เป็น รอบสองก็เป็นไถหว่านแล้วนะครับ ครับก็ต้อง ทนนะครับ รถไถไม่มีโช้คนะครับ กระแทกก็คือกระแทกครับ ตัวรับเต็มๆครับ รอยไถจะ เสมอกันนะครับ ประมาณอีกสองรอบก็หมดแล้วครับ แปลงนี้ ครับจะหมดแล้วครับ อาจจะมีแบ่งน้อยหนึ่งครับ ปกติครับ เราบังคับให้ตรงเลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่านามันไม่เท่ากัน แต่ครับได้คมครับ นี่เขาตัดตรงนี้เลยนะครับ กินให้มัน เท่ากันนะ อันนี้มาอีกแล้วรอบเดียวก็จบแล้วครับ อากาศก็ร้อนครับวันนี้ อบอ้าวเลย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว จะกลับบ้านนะครับ เหมือนฝนจะตกนะวันนี้เมฆหนาเลย ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สำหรับ เพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook Fanpage ครับ อาจจะลงใน Facebook บ้างครับ จากที่ไม่ได้ลงนานแล้วครับ ครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ